สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเว้าพื้นคนค่ะพี่น้องค่ะ มาเว้าพื้นคนมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งจะเป็นพื้นไผบ่ได้ ก็คือ นักข่าวหนุ่มสุดฮอต ข่าวด่วนครับทุกคน นั่นก็คือพี่อุ้มอิ่มนะคะ พี่อุ้มอิ่มนะคะพี่น้องคะ ป๋อมแป๋มสิมาเว้าพื้นอีหยังเพิ่นติ เนื่องจากพี่อุ้มอิ่มเนี่ยเป็นคนที่ซัพพอร์ตพี่ป๋อมแป๋มตลอดในการทำอะไรสักอย่าง หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้หลังไมค์ หรือว่าเป็นเฮ็ดข่าวเฮ็ดหยังจั่งซี้ คือพี่อุ้มอิ่มจะนำเสนอตัวตนพี่ป๋อมแป๋มตลอด ขอบคุณพี่อุ้มอิ่มมากๆ แต่วันนี้เราจะมาเว้าพื้นเขานะคะ เราจะมาเว้าพื้นเขา พี่อุ้มอิ่มเริ่มต้นเลยคือพี่ป๋อมแป๋มฮู้จักในนามนักข่าวโซเชียล ฮู้จักทางโซเชียล ฮู้จักพี่อุ้มอิ่มทางโซเชียล ทำข่าวหมอลำ ไม่ใช่แค่สาวน้อย เป็นแวดวงวงการหมอลำ แต่มา เขาเรียกว่าอะไร มารู้จักหรือว่ามาคุ้นจริงๆ ตอนมาอยู่สาวน้อย ชอบ หนึ่ง หน้าตาดี พี่อุ้มอิ่มหน้าตาดี หน้าตาดี ดูสะอาดสะอ้าน อันนี้คือชมเขานะ อันนี้คือชม เว้าพื้นแบบชมๆ ดูสะอาดสะอ้าน พูดน้ำไหลไฟดับ แล้วก็เป็นคนที่จุดประกายความคิดให้พี่ป๋อมแป๋มในการอ่านข่าว ตอนนั้นที่แบบว่าพี่ป๋อมแป๋มไม่ได้อยู่สาวน้อยแล้วใช่ไหมคะ พี่ป๋อมแป๋มต้องย้ายมาอยู่สาวน้อยเพลินโชว์แล้ว ต้องทำยูทูบไปด้วย ทำยังไงถึงจะมีคนดูเรา ทำยังไงถึงจะปัง คนคะแนนจะดูเราวะ พี่ป๋อมแป๋มก็เลยเห็นพี่อุ้มอิ่มทำ เห็นพี่อุ้มอิ่มเฮ็ดว่า โอ๊ย พี่อุ้มอิ่มเฮ็ดแบบนี้ เฮ้ย เฮ็ดยังไงเฮาก็สิเป็นตัวของเจ้าของ ลองเอาแนวทางของพี่อุ้มอิ่มมาปรับใช้ดู ถือว่าเป็นไอดอลนะนี่ ในการทำข่าวของพี่ป๋อมแป๋ม พี่อุ้มอิ่ม แล้วก็ประทับใจตรงที่พี่ป๋อมแป๋มอะ ตอนนั้นก็แบบ คือบ่ได้คิดว่า ไม่เคยคิดว่าพี่อุ้มอิ่มแกจะแบบให้ความสนใจพี่ป๋อมแป๋มแบบขนาดนี้ใช่ไหมคะ อันนี้จากใจนะ จากใจมากๆ คือคิดว่า เฮ้ย เราไม่ได้มีกระแสอะไรแบบตรงนั้นหรือเปล่า แต่มันกลับกัน คือพี่อุ้มอิ่มทำข่าวพี่ป๋อมแป๋มตลอด รูปตลก รูปแบบอะไรสวยๆ รูป ไม่ว่าจะเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตที่ได้ไปทำสิ่งไหนก็ช่าง พี่อุ้มอิ่มจะทำข่าวให้พี่ป๋อมแป๋มตลอด แบบดีใจมากๆ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งคือช่องพี่นิกกี้ พี่นิกกี้ดูเป็นคนขรึมนะ เว้าพื้นพี่นิกกี้เกิน พี่นิกกี้แล้วสิเป็นคนดูขรึม ดูน่ากลัว ดูแบบบ่เป็นตาเล่นนำ อันนี้จากใจเนาะ แตกต่างจากพี่อุ้มอิ่มนะ บุคลิก เว้าพื้นสองคนค่ะพี่น้องค่ะ ในคลิปนี้ คือพี่นิกกี้แล้วสิเป็นคนขรึม เป็นตาย้าน พี่นิกกี้ พี่มะเดี่ยวนี่แบบว่าบุคลิกภายนอกจะคล้ายๆกัน แต่พี่มะเดี่ยวจะดูรีแลกซ์ แต่พี่นิกกี้จะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร ดูขรึม ดูแบบ เฮ้ย ลาวเว้านำคนเป็นบ่ บ่ว่าอ้ายนี่ แต่กี้ฮู้จักลาวในทีมงานขอบตาดำเนาะ ในไอ้ช่องขอบตาดำแม่นบ่คะ เว้าจริงจัง เว้า แล้วก็แบบพอมารู้จักจริงๆ ก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันคนหนึ่ง แต่เป็นคนจริงจังกับงาน แล้วก็เป็นคนตลกหน้านิ่ง แล้วก็ แต่ว่าจะไม่ค่อยพูด พี่จะไม่ค่อยพูดไร้สาระเท่าไหร่ แต่ก็สนับสนุนพี่ป๋อมแป๋มตลอดเหมือนกัน ในการทำโปสเตอร์ หรือว่าทำ เขาเรียกก็เฮ็ดข่าวเฮ็ดหยังจั่งซี้ แต่ลาวมักเอารูปหลุดหนูมาหมด เนี่ย หนูยิ่งแบบเป็นคนรักษาภาพลักษณ์อยู่เลยนี่ค่ะทุกคนค่ะ คือพี่สองคนนี่ สองคนนี้เขาจะแบบว่าทำข่าวอยู่ตลอด แล้วก็พี่ป๋อมแป๋มเป็นอีกศิลปินหนึ่งคนที่ได้มีโอกาส ที่พี่ๆ เฮ็ดข่าวให้ ข่าวที่เป็นข่าวสีสันเฮฮา พี่ป๋อมแป๋มก็ประทับใจมาก ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แล้วรู้สึกดีใจที่ได้มาเจอทุกคน แล้วเขาเรียกเอิ้นว่าหยัง ก็เลยกลายเป็นกลุ่มก้อน เป็นคาแรคเตอร์ เป็นความเฮฮาที่ FC ได้เห็นกันว่า อ้ายแต่ละคน พี่อุ้มอิ่มนี่ พี่อุ้มอิ่มนี่เป็นคนหล่อน่ารักตลก แต่ว่าการวางตัวเนี้ยบมาก เหมือนไปงานกาล่า เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู เหมือนไปงานกาล่า ไปงานกาล่า พี่ป๋อมแป๋มบ่เคยเลย บ่เคยมีโอกาสแบบที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ่เคยมีโอกาสที่สิได้ไปงานแบบนี้ ครั้งแรกในชีวิต เพราะหนึ่งเป็นเด็กบ้านนอก แล้วก็สังคมพี่ป๋อมแป๋มก็เป็นสังคมแบบพื้นบ้าน สังคมเล็กๆ สังคมไทบ้าน อันนั้นเป็นสังคมที่รวมอินฟลู รวมทุกๆ คนที่มีชื่อเสียง พี่ป๋อมแป๋มทักไปหาพี่อุ๋มอิ๋ม พี่อุ๋มอิ๋ม หนูต้องใส่ชุดอะไรอะ หนูต้องแบบไหน พี่อุ๋มอิ๋มรู้ไหม พี่อุ๋มอิ๋มบอกต้องใส่ราตรี พี่ใส่สูทขาว แล้วก็หนูก็มาเดินกับพี่ พี่ป๋อมแป๋มปลดล็อกมาก จากที่แบบซีเรียสอยู่ เฮ้ย ต้องไปยังไง ก็กลายเป็นพี่อุ๋มอิ๋มเป็นคนแนะนำให้ทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็มีพลังบวกให้ตลอด ย้อง ย้องหนูเสมอ ย้องป๋อมแป๋มตลอดเลย แบบเธอเก่งนะเนี่ยสิ แบบทั้งที่เราก็รู้อยู่ว่าเราแบบยังต้อง เฮ้ย เธอเก่งนะ ตรงนี้ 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 เป็นพลังบวกมากๆ แล้วก็ว่าโอกาสสำคัญของอุ๋งอิ๋งหรือของสาวน้อย พี่อุ๋มอิ๋มไม่เคยพลาด น้อยมาก ปิดวง เปิดวง เปิดฤดูกาล งานเปิดตัวหนัง โปรโมทหนัง พี่อุ๋มอิ๋ม เต็มที่ ชื่นชมมาก เห็นแบบศักยภาพของพี่เห็น แล้วก็มีพี่เป็นไอดอลนะในการแบบสร้างตัวตน แล้วพี่เคยแนะนำว่าถ้าเรามีตัวตนแล้วเรามีตรงนี้ตรงนี้นี้ เราอาจจะมีงานเข้านะ ลองทำตรงนี้ไหมป๋อมแป๋มลองทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหม คือเปิดโลกทัศน์ใหม่มากๆ เปิดโลกทัศน์ใหม่มากๆ ต่อให้สมมติว่าพี่ป๋อมแป๋มนี่ เอ้ยบ่อยากเป็นหมอร้องหมอลำแล้วล่ะ ลำบ่ม่วนแหละ เสียงแหบคักแหละ หรือว่าสุขภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยและที่จะเป็นหมอร้องหมอลำหรือยังไง เราก็สามารถที่จะต่อยอดนี่คือจุดประกายที่พี่ป๋อมแป๋มได้โพสต์และพ่อโจแชร์ คือพ่อโจเนี่ยไม่ได้การันตีว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเครือสาวน้อยนี่จะประสบความสำเร็จทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ทุกคนคือแสง แสงทุกคนนี่สิใส่ไปส่องอีหยังล่ะ จะส่องใส่ตัวเองหรือจะส่องใส่คนอื่น หรือจะส่องยังไง ให้มาแล้ว ให้แสงมาแล้ว จะรักษายังไงไม่ให้มันดับมันมอด จะจุด มีวิธีจุดใหม่ไหม จะทำยังไง แต่เริ่มแรกคือพ่อโจเป็นคนไต่เทียนให้ เป็นคนจุดให้ทุกคน ให้แสงทุกคน ไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ แต่การันตีว่าทุกคนมีแสงขึ้นแน่นอน 1,000,000%มีช่องทางการทำ เขาเรียกว่าอะไร พลิกแพลงในการมีโอกาสหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่แค่ด้านการเป็นหมอลำ แต่อาจจะเป็นนักแสดง หรือเป็นนางเอกภาพยนตร์เหมือนพี่อ๋อมแอ๋มไหม <coughs> หรือว่าเป็นนักร้อง น้ำลายลงคอกับพี่น้อง หรือว่าเป็นนักร้องเหมือนพี่หมิว หรือว่าเป็นได้แบบหลาย ๆ แบบ ไม่ได้แบบจำกัด ไม่อยากให้มีขีดจำกัดในตัวเอง พี่ป๋อมแป๋มก็เป็นอะไร เป็นตลก เป็นนักข่าวค่ะ FC เพิ่นก็ให้การตอบรับ FC เขาดูนะ FC สาวน้อยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ FC สาวน้อยมีวุฒิภาวะ เป็นเจ้าคนนายคน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของโรงงาน เพิ่นย่อมมองว่าคนคนนี้มีศักยภาพอะไรบ้าง บางคนเชื่อไหมว่า ตั้งแต่พี่ป๋อมแป๋มยังไม่ได้แบบแสดงศักยภาพอะไร เขาสามารถที่จะมองออกเลยว่าคนคนนี้มีอะไรซ่อนอยู่แน่นอน หนึ่ง FC สาวน้อยเป็น มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อะส่วนมาก นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคน พี่นิกกี้กับพี่อุ้มอิมนะคะ ที่สนับสนุนพี่ป๋อมแป๋มอยู่ตลอดเวลาเลย ต่อให้เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนตกอกตกใจ หรือว่าเป็นสีสันนะคะ ฝากนำ ฝากน้องสาวคนนี้นำแน่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ